ส้มอะตกหลุมรักแม่น้ำโขงเฉยเลยอะแบบ หน้าตาน่ารักอะฉันชอบ ประตูวัดเปิดประตูโบสถ์ปิดสวรรณเขตไม่รักฉันนะเหตุผลที่เรามาจะไปไหว้พญานาคองค์ที่มีตำกันนะคะตำนานนะคะ มีชื่อด้วยนะคะพญานาคองค์เนี้ยค่ะแต่ว่าคือทุกอย่างเขียนเป็นภาษาลาวหมดเลยอะส้มอ่านไม่ออกอ่ะ นี่พญานาคประจำวันอังคารสีชมพูเอาสิ วันพุธสีเขียวนะ Power Ranger นะชอบก็ถือว่าพญานาคองค์เนี้ยแบบศักดิ์สิทธิ์อะค่ะเพราะว่ามีแบบทั้งไปเข้าฝันชาวบ้านก็ขอให้อย่าให้ชีวิตหนูมีอาเพศใดๆเพศภัยใดๆไม่ต้องเกิดนะคะขอให้เกิดแต่โชคลาภโชคดีเชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติเป็นเจ้าแห่งนครบาดาลอะไรอย่างเงี้ยลอดใต้ท้องพญานาคแล้วเขาก็จะแบบว่าโชคดี น้องน้องน้อง น้องสับขาไวมากแมวไม่เล่นด้วยอีกแล้ว มาลาวนะคะเราจะเจอวัวโดยทั่วไปมากๆอ่ะคือยังไงเนี่ยจะหนีพี่อีกไหมเนี่ย หนีอีก
Good morning ค่ะ Good morning หัวฟูนิดหน่อย เราอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นแบบ ปุบปับทริปอีกแล้ว <laughs> ให้เจ้พาไปนะ เจ้พามามุกดาหารค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำโขงสวยสุดๆไปเลยค่ะ ทริปเนี้ยเป็นทริปที่มาแบบไม่หาข้อมูลอะค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้ว่าบริเวณเนี้ยดูพระอาทิตย์ขึ้น สวยมาก คือมันสวยคนละแบบอะเนาะ ถ้าเป็นที่แบบ ที่โขงเจียมที่อุบลราชธานีอะค่ะ มันจะมีภูเขา แต่ที่เนี่ยฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาว มันไม่ได้มีภูเขาอะไรบังอะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นพระอาทิตย์อะมันแบบว่าฟึบขึ้นมาแล้วมันก็แบบสะท้อนกับแม่น้ำโขงอะค่ะ โอ้ มันสวยแบบเนี่ยการเดินทางอะค่ะ มันทำให้เราเห็นอะไรที่เรา ไม่เคยเห็นแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะได้เห็น
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ9 โมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ plan แบบปุ๊บปั๊บ plan ของเราก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปสวรรณเขตกันสวรรณเขตก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามมุกดาหารนะคะก็คือฝั่งนู้นนั่นเองเป็นปุ๊บปั๊บ ทัวร์ มากๆแล้วคืออย่างที่บอกว่าส้มไม่ได้หาข้อมูลมาว่ามุกดาหารมันแบบมันข้ามไปสวรรณเขตได้แล้วในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่า มันเหมือนสวรรณเขตเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีคน พูดถึงอะค่ะทุกคนจะพูดถึงแบบปากเซปากซองหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยพอพูดถึงแบบสวรรณเขตเราก็นึกไม่ออกว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่พอลองหาข้อมูลดูปรากฏว่าอ๋อมันก็เป็นเมืองเก่าเนาะเมืองสวรรณเขตก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีก็เลยเดี๋ยวเหมารถไปเที่ยว <chuckles> การท่องเที่ยวแบบไม่หาข้อมูลจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากเพราะว่าพอเราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนแล้วเรารีบอะค่ะเราก็ต้องหาอะไรที่มันแบบจะ save เวลาของเราให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยเรามีเวลาแค่วันเดียว ก็เลยจ้างเป็น one day trip นะคะเหมารถตู้จากโรงแรมไปเลยเนี่ยในราคา 4,500 บาทแล้วก็รวมไม่รวมไอ้นี่ด้วยนะไม่รวมค่าใบผ่านแดนอะไรด้วยอีกนะคนละ450 บาทอะ เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวนะคะควรวางแผนค่ะแม่น้ำโขงตรงนี้ใหญ่กว่าตรงที่อุบลอีกอะ รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าแต่ว่ามันน้ำเยอะกว่าใหญ่กว่า คือโอ้ยแบบใหญ่มากอะ คือถ้าเป็นที่อุบลอะมันจะเหมือนแบบมีเกาะมีแก่งมีอะไรอย่างเงี้ยน้ำโขงนี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ส้มอะตกหลุมรักแม่น้ำโขงเฉยเลยอะแบบ มันสวยอะมันสวยมันสงบคือเข้าใจเลยอะว่า เออสวยภาคอีสานมีดีนะเธอก็คือเราเอง ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปสวรรณเขตกันนะคะ เธออันนี้คือรถสกายแล็บแหละแต่สกายแล็บที่นี่ทำไมมันเท่จังวะ มันเท่นะมีเครื่องอะไรมันเงี้ย หน้าตาด่านมุกดาหารเตรียมข้ามไปฝั่งลาว อากาศแบบเหมือนอยู่เมืองนอกมากอะก็คือ หนาวแบบมีลม อยู่ในที่ร่มหนาวเดินออกมาตากแดดร้อน แต่งตัวยากอยู่นะดิฉันก็คือเป็นผู้ที่ แต่งตัวไม่เคยถูกแบบสภาวะอากาศกาลเทศะอะไรเลยคือมันจะต้องแต่งตัวผิดผีอะไรตลอดเวลาไม่เข้าใจตัวเองเดี๋ยวไปดูนะคะว่าสวรรณเขตมีอะไรให้เที่ยวบ้างให้เจ้พาไปนะวันนี้เจ้พาไปสวรรณเขตประเทศลาว อุ้ยเธอพญานาค เรากำลังพูดกันถึงเรื่องตอนที่สร้างสะพานมิตรภาพ2อันเนี้ยค่ะว่ามันมีเหตุการณ์แบบ แปลกประหลาดเกิดขึ้นก็คือทำสร้างๆมาแล้วพอถึงตม.ที่11นะคะมันเกิดเหตุการณ์แบบ <coughs> ทำยังไงก็ไม่สำเร็จสักทีอะแบบเทปูนไม่เต็มอะไรนะเครนหักมีอุบัติเหตุตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ผ่านสักทีอะติดตม.ที่11เขาก็เลยได้ทำการสร้างพญานาคองค์หนึ่งไว้ที่ ริมแม่น้ำโขงฝั่งไทยแล้วพอสร้างเสร็จก็คือทุกอย่างก็เหมือนแบบราบรื่นการก่อสร้างก็แบบสร้างได้สำเร็จอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านั้นเหมือนแบบมีอุบัติเหตุเยอะแล้วก็ พี่คนขับรถเล่าให้ฟังว่าแบบ ดำน้ำวิศวกรญี่ปุ่นดำน้ำลงไปว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมมันแบบว่ามันถึงติดปัญหาเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าเหมือนแบบไปเจอ คงไปเจอเรื่องน่าพรั่นพรึงอะค่ะเรื่องน่าสะพรึงกลัวอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็คือไม่กลับมาทำงานอีกเลยได้ทำการทิ้งงานไป ส้มเชื่อเรื่องพลังงานแล้วอาจจะเป็นเรื่องพลังงานเหนือธรรมชาติที่มันแบบเกินกว่าที่มนุษย์จะควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเล่าเพิ่มเติมให้ฟังนะคะว่า เหตุมันเริ่มมาจากการที่คนไทยอะค่ะคนแรงงานไทยอะก็ ฝันเห็นพญานาคว่ามีพญานาคมาบอกว่าเนี่ยวันพระใหญ่ซึ่งมันเป็นวันพระใหญ่ที่ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยพญานาคมาบอกว่าวันพระใหญ่เนี่ยขอให้หยุดการก่อสร้างสัก วันหนึ่งแล้วแรงงานไทยไปบอกวิศวกรญี่ปุ่นปรากฏว่าก็ไม่เชื่อวิศวกรญี่ปุ่นไม่เชื่อก็ดำเนินการสร้างต่ออะไรอย่างเงี้ยก็วันนั้นก็คือวันนั้นเลยเขาบอกว่าวันนั้นเลยก็คือเครนหัก แล้วก็แบบเติมปูนไม่เต็มก็คือเกิดเหตุอาเพศต่างๆนานาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำหลังจากนั้นก็เกิดอุปสรรคมากมายก็เลยต้องมีการสร้างพญานาคขึ้นมา น่าจะเพื่อขอขมาแล้วก็เพื่อขอบวงสรวงด้วยให้การก่อสร้างเนี่ยเป็นไปโดยสวัสดิภาพตื่นเต้นเลยอะมาถึงก็เข้าเรื่องเลยเหรอเนี่ยมีเรื่องเลย <laughs> มีเรื่องเล่าโอ้ ของโปรดของฉันข้าวเหนียวกินกับอะไรคะ
ใส่เป็นของหวานใส่มะพร้าวน้ำตาลในง่าถ้าว่าบ่อยากใส่ก็ได้ลูก
อ๋อ เดี๋ยวก่อนหนูไหว้พระก่อนแม่
เออตักให้เบิ่งลูก
หนูไหว้พระก่อน พี่คะบายศรีข้างในวัดมีขายไหมคะ เอาตรงนี้ใช่ไหมคะโอเค จู่ๆก็มาถึงลาวแล้วค่ะ ซื้อบายศรีก่อน บายศรีขายยังไงคะ แลกเงินลาวมาแล้วอ่ะแม่
เงินลาวก็ใช้ได้
30,000 อันนี้เรามาไหว้พระธาตุอิงฮังนะคะพี่คนขับรถเขาจะรู้ประวัติไหมวะ <laughs> ปกติอ่ะพี่ส้มจะเตรียมข้อมูลนะแต่ว่ารอบนี้ก็นั่นแหละค่ะมันเป็นการท่องเที่ยวแบบ เราอยากจะไปไหนเราก็จะไปเราอยากจะทำอะไรเราก็จะทำ เราอยากจะร้องเหมียวออกมาเราก็จะร้องเหมียว อุ้ยสวยจังเลย พระสาระรัตนะเจดีย์พระธาตุอิงฮัง
อันนี้จะได้ครอบครัวของวีซ่าเนาะมาจากเอาปันสุขมาจากนคร ได้กราบได้ไหว้ขอพรแล้วเรามีศรัทธาอยากมาโปรโมทนาอยากมาบริจาคเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นสิมเก่า เราจะไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้เป็นตอนภาพสลักประตูเนี่ยเป็นรูปตอนพระนางสิริมหามายา ทรงประสูติ ใช่เพราะนี่ก็คือ ประสูติใต้ต้นสาระเนอะดูยังไงว่าเป็นตอนที่รู้ได้ยังไงว่าเป็นตอนที่พระนางสิริมหามายาประสูติก็คือ มีมือ ต้นสาระโน้มกิ่งลงมานะคะแล้วก็พระนางสิริมหามายาเนี่ยก็เกาะต้นสาระแล้วก็ประสูติในท่ายืน แล้วก็รู้ว่าเป็นตอนประสูติเพราะว่าบานข้างๆกันก็มีตอนที่พระพุทธเจ้านะคะเดิน ก็ตามความเชื่อเนาะตามตำนานก็คือ ประสูติแล้วก็เดินได้7ก้าวก็แล้วทุกก้าวก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารับอะไรอย่างเงี้ย ปกติประตูของไทยนะคะจิตรกรรมไทยเราก็จะสลักเป็นเหมือนแบบ ทวารบาลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพิ่งเห็นว่าเป็นตอนแบบพระนางสิริมหามายาทรงประสูติอ๋อนี่ไงมีพระพรหมสี่หน้า ลงมาแบบเป็นพยานในการแบบประสูติอะไรอย่างเงี้ย เก๋นะ อุ้ยพระธาตุทรงเดียวกับพระธาตุ ท่อนบนเป็นแบบทรงเดียวกับพระธาตุพนมเลยอะสงบดีนะ หน้าตาน่ารักอะฉันชอบ หมาอาบแดด ดู น้อง น้องสับขาไวมาก แมวไม่เล่นด้วยอีกแล้ว มาลาวนะคะเราจะเจอวัวโดยทั่วไปมากๆอ่ะคือยังไงเนี่ยจะหนีพี่อีกไหมเนี่ย หนีอีก วัวก็หนี แมวก็หนีวัวก็หนี
ปรารถนาโชคจะเหลือเรื่องเป็นนะครับพวกตัวต่างๆนะครับมาจากไกลจากไกลเลยที่มีจากปากทาง
สิ่งที่เราต้องการค่ะเอาหนมครกค่ะขายไงคะ
สามก้อน20 บาท ก่อน
หนูแลกเงินลาวมาแล้วค่ะ
เออเงินลาวก็เอา
เท่าไหร่คะ
10,000สี่ก้อน10,000
อุ้ย4 ก้อนเลยเหรอ
เออ
4 ก้อนก็ได้แม่ ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
10,000ลูก ข้าวปุ้นใส่หมดเลยบ่ข้าวน้ำตาล
อุ้ยเยอะมาก อะไรนะอุ้ยเยอะมากเอาครึ่งดิ
ใส่บ่ ใส่บ่ลูกมะพร้าวน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ในง่าพร้อม
อู้เยอะมากไม่หมายถึงข้าวเหนียวนะเยอะมากน้ำตาลไม่ได้เยอะ
ใส่อีกบ่
ไม่ต้องเราก็ได้ค่ะ บักเผา แล้วกินยังไงอ่ะ
ไปเลยก็
มือ
เออมือยุบเลย
มือหยิบไม่มีช้อนเนาะ
ก่อนมีเงินแล้วบ่แม่นเงินแล้ว
<laughs> อาหารเด็กอ้วนอีกแล้ว ขนมครก ขนมครกที่สวรรณเขตเป็นเหมือนแบบเหมือนขนมข้าวโพดทอดอะที่มันใส่แป้งเยอะอะ กินคู่เดียวอิ่มเลยอะแป้งเยอะ คือมาวัดนี่วัดที่2ไปวัดแรกปิดมาวัดนี้โบสถ์ปิดอีกนี่งงไปหมดแล้วนะเนี่ย ว่า นี่คือรายการ ANGIE จะพาไปหรือนี่คือรายการไกลบ้าน <laughs> ทำไมไปที่ไหนก็ปิดปิดเหรอคะ
พระไม่อยู่ว่างั้นครับ
แล้ว
เนี่ยเณรน้อย
เนน
ก็ไม่รู้เรื่องอีก
ตามรอยรายการไกลบ้านนะคะ ไปที่ไหนก็ปิด ที่สวรรณเขตอะค่ะ จะมีวัดใหญ่ๆอะก็คือ2วัด ก็ ไปมา2วัดแล้ว ปิดทั้ง2วัด ปิดแบบ ปิดทุกอันเลยด้วยอะแบบทั้งโบสถ์ทั้งวิหารนะ นี่ก็ปิดนะ ประตูวัดเปิดประตูโบสถ์ปิดสวรรณเขตไม่รักฉันนะ <laughs> อะไรเงี้ยกลับบ้านกลับฉันกลับมุกดาหารก่อน สิ่งที่จะไม่ทำให้เราผิดหวัง ก็คือ พญานาคค่ะ เท่นะ นี่พญานาคฝั่งลาว ลำตัวสีขาว โอ้ยเท่นะเนี่ย เขียนว่า ขอให้มีโชคมีลาภมีอำนาจวาสนามั่งคั่งร่ำรวย ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นคำว่า เร็วๆ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีชื่อด้วยนะคะพญานาคองค์เนี้ยค่ะ แต่ว่าคือทุกอย่างเขียนเป็นภาษาลาวหมดเลยอะ ส้มอ่านไม่ออกอ่ะ ลอดท้องพญานาคกันค่ะทุกท่าน อันนี้เป็นเขียนว่าขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุยั่งยืนหรือเปล่าวะ แล้วที่ฉันชอบมากก็คือนี่ พญานาค7สี เธอดูสิ เก๋ปะล่ะ เก๋ปะล่ะ ฉันชอบนะ ฉันเลิฟ นี่พญานาคประจำวันอังคารสีชมพู เอาสิ <coughs> วันพุธสีเขียวนะ Power Ranger นะ ชอบ <coughs> ในที่สุดเราก็เจอสถานที่ที่เปิดให้เราเข้านะคะ หลังจากไปมา2วัดแล้วก็คือไม่เปิด มาโบสถ์โบสถ์เปิดประตูแต่โบสถ์ไม่เปิดไฟ ช่วยด้วย แล้วมันมีที่ให้ลงไปไหว้พญานาคไหมคะพี่
ข้างล่าง
ข้างล่างอะค่ะ
นี่มันต้องมันผ่านได้พี่
อันนี้ก็คือสะพานมิตรภาพ แห่งที่2นะคะ ข้ามระหว่างมุกดาหารกับ สวรรณเขต คือข้ามรถก็ได้หรือจะข้ามเรือก็ได้นะ อันเนี้ยก็จะไปขึ้นท่าเรือเหมือนกัน แล้วก็เหตุผลที่เรามาจะไปไหว้พญานาคองค์ที่มีตำกันนะคะ ตำนานนะคะ
ในของเรากันได้ เข้ามาชมสมบัติเมืองบาดาลสมบัติพญานาคค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ตรงนี้ก็แบบมีพญานาค3องค์เลยนะ สีแดง สีน้ำตาล สีขาว
ตั้งจิตอธิษฐาน
ก็ถือว่าพญานาคองค์เนี้ยแบบศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ เพราะว่ามีแบบทั้งไปเข้าฝันชาวบ้านเกิดก่อให้เกิดอาเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้อย่าให้ชีวิตหนูมีอาเพศใดๆเพศภัยใดๆไม่ต้องเกิดนะคะ ขอให้เกิดแต่โชคลาภโชคดี เดี๋ยวขึ้นไปวัดป่าภูมโนรมกันนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ร่มที่ซื้อมาจากอเมริกาได้ใช้ก็ตอนนี้ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ ขโมยกลับบ้าน โอ้โหพระอาทิตย์ตรงพระเศียรพอดีเลย กำลังจะเดินไปไหว้ พระองค์ใหญ่กันนะคะ กำลังจะเดินไปเล่นกับคุณพญานาค ทางเดินเป็นเกล็ดพญานาคด้วยแหละเธอ ทำบุญต้องสู้ แดดโพดโพแค่ไหน เราก็ต้องสู้ ลอด ท้องพญานาคกันนะคะเชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติเป็นเจ้าแห่งนครบาดาลอะไรอย่างเงี้ยลอดใต้ท้องพญานาคแล้วเขาก็จะแบบว่าโชคดี ไปลอดท้องพญานาคกัน ลอดท้องพญานาคอะค่ะก็จะมีหลายช่อง ช่องที่1เริ่มจากทางด้านหางนะคะแล้วก็จะไปเรื่อยๆไปจนถึงแบบเศียรพญานาคอันนี้ก็จะเป็นนุ้งหางช่องที่1สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา อุ้ยตรงนี้สวย อู้ ส้มว่าต้องคน in love พญานาคหน่อยอะค่ะจะชอบอย่างส้มก็ in love พญานาคนะ โอ้ ทำไมมันเบี้ยวทุกอันเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สกายค่ะ ทริปนี้เป็นทริปที่ส้มประทับใจมากนะคะ ก็คือเราได้ไหว้พญานาคถึง 3 องค์เลยนะ ทั้งพญานาคของฝั่งมุกดาหาร 2 องค์ก็คือศาลพ่อปู่พญานาคอนันตนาคราชที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 มุกดาหารสวรรณเขตนะคะ แล้วก็พญานาคองค์ใหญ่มากๆ สีน้ำเงินสวยมากๆ ที่ชื่อว่าพญานาคศรีมุกดามหามุนีนีลปาลนาคราช หรือว่าปู่ศรีมุกดาที่วัดป่าภูมโนรม วัดนี้สวยจึ้งสวยจริง ส้มประทับใจมาก แต่พอดีส้มไปตอนเที่ยงแดดมันจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนเราไปอากาศดีลมเย็นตลอดเวลานะคะ แต่ตอนเที่ยงสวยนะแบบคือแสงเจิดจรัสมากนะคะ ใครแบบว่า in love พญานาคอะไรอย่างเงี้ย มุกดาหารเป็นจังหวัดที่ไม่ควรพลาดจริงๆ มีพญานาคให้ไหว้ถึง 3 องค์เลยนะคะ แต่ว่าส้มได้ไปไหว้แค่ 2 องค์ก็รู้สึกปลาบปลื้มมากๆแล้วค่ะ ส่วนพญานาคฝั่งลาวเสียดายที่ไม่ทราบชื่อ แต่ว่าสวยมากๆค่ะ ถ้าข้ามไปสวรรณเขตก็ไปไหว้พญานาคที่ฝั่งลาวได้เลยนะคะ เทปนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะ Love you จุ๊บๆค่ะ